ขอหอมแก้มสาวสองเล่นสองสิพอได้อยู่บ่สาวได้นอรับปากว่าได้สิขอน้องแต่งงานบ่ต้องย่านเรื่องอื่นเด้อสาวบ่ต้องย่านเรื่องอื่นเด้อสาวขอสาวสองเล่นสองบ่แม่นขอหอมแก้มแนมดูเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเบินแนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเบินบังเอิญได้พอตาจ้องประสานเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนใดแก้มคือเขาคือนวล บ่แม่นหมอเดาเดลาบ่แม่นหมอเดาเดลาบังออกอยู่นะว่าแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องเขาอื่นแก้มปิลีแก้มน้องเขาอื่นแก้มปิลีแก้มแบบนี้แก้มมันเงินมันคำแก้มแบบนี้แก้มเหมือนเงินมันคำเด็กเมียงามต้องหาเงินเก่ง
อ๋อ อีหลี
เด็กเมียงามต้องหาเงินเก่งยังแก้มเจ้าเบ่งสิหอมเอาหอมเอางานหนักอายสิสู้บ่เศร้างานหนักอายสิสู้บ่เศร้าได้หอมแก้มเจ้าอายสิสู้บ่ถอยใจลอยใส่สองพวงแก้มใจลอยใส่สองพวงแก้มได้แต่แนมแล้วมันละยายแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจแก้มเบิกซ้ายผัวสิไปหาเงินเขาจะเอิ้นแก้มมันเงินคือมาเขาเลยเอิ้นแก้มมันเงินคือมาจึงจะได้น้องลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มไปบ่บ่สำคัญการหอมแก้มไปบ่บ่สำคัญหอมแล้วไปเหตุงานจังได้มีเงินใส่ เอา
หัวอยู่ว่าเขิน
ลองบ่ได้ไอ้กระบืนลองแล้วมื้อนี้